คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ ไม่เคยสนใจเลย ไม่มาเข้าคอ หรือจะรอให้ตายจากกัน กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหา คิดถึงทุกเวลานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวข่าวถามถึงกันไม่มีบ้างเลย ทิ้งให้คนป่วยน้อยใจตามเคย นานเลยฝ่าจะหาย กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหา คิดถึงทุกเวลานาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย